สบายดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้มาแต่เช้าเลยครับ ตีห้าครับ ตีห้ากว่าๆแล้วนู่นครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผม บรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องออกมายามตกยามผ้าเหมือนเดิมครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานครับมันมีเสือสิงห์กระทิงแรดครับ มาเอาไปกินก่อน ออกมาไม่ทันวันนี้ก็เลยมาจอบตั้งแต่เช้าครับ ตีห้าครับมืดๆครับผม สนั่นแน่ครับ ผมระบายน้ำจากทางด้านโน้นครับลงมา นี่ครับพี่น้อง โอ้ ปลาดุกเล็กเยอะครับ แต่ตัวใหญ่ไม่มีครับถ้าตัวใหญ่มีมันดิ้นแล้วตอนนี้ ตัวใหญ่มีมันดิ้นแล้ว ยกดูนิดนึง ยกพักพายหน่อยดิ อู้ หนักครับหนัก หนักจริงๆ หนักนี่ไม่รู้ว่าหนักดินหรือหนักปลาครับผม ผมว่าเยอะแน่นอนครับสนั่นแน่นอน มองไปเจอแต่ปลาดุกเล็กครับปลาดุกตัวเล็กๆเพียบเลย ปลาดุกแล้วก็ปลาช่อนเล็ก โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะครับพี่น้องอย่างเยอะ อู้สนั่นเลยสนั่นเลย เก็บผม ตัวใหญ่ไม่มีแต่ตัวเล็กขออนุญาตเอาปลาก่อนครับ หาพี่น้องดูผลงานกันหน่อยครับ เอาปลาขึ้นมาแล้ว ให้พี่น้องดูผลงานกันหน่อยว่ามันเยอะขนาดไหน ก็มีประมาณสามโลครับผมนี่ครับ จะเห็นว่าปลานี่มีแต่ปลาเล็กครับปลาเล็ก ปลาดุกเล็กครับผมปลาดุกเล็ก ปลาดุกเล็กปลาช่อนเล็กครับตัวใหญ่มันลงหมดแล้วครับผม ตัวใหญ่มันลงหมดแล้ว ครับเต้นดุงดังดุงดังอยู่ครับผม ไม่ค่อยมีตัวใหญ่ครับ ปลาใหญ่คงไม่เหลือแล้วครับลงหมดแล้ว กองกันอ้อยต้อยอยู่ครับ ปลาดุกน้อยครับปลาดุกน้อย มีหัวเหลืองๆอยู่ตัวหนึ่งหัวเหลืองๆแล้วก็ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนอกนั้นตัวเล็กหมดเลย ครับ ชั่งน้ำหนักดู หนักพอสมควรครับประมาณสามโลกว่า เก็บผม พอได้อยู่ได้กินครับเช้านี้มาทันครับมาทัน นั่นครับ เริ่มสว่างแล้วครับเริ่มสว่างแล้ว เดี๋ยวทำการระบายน้ำออกมาเรื่อยๆครับ ทำการระบายน้ำลงมาเรื่อยๆปลาก็ยังไม่หมดครับยังลงมาไม่หมด เหลือเพียบเลยข้างบน เดี๋ยวเปิดน้ำลงมาอีกนิดนึง ตอนค่ำๆค่อยมายามอีกทีนึงครับสี่โมงแรงผมว่าอาจจะมีสนั่นเหมือนกันครับ ก็คงจะมีแต่ปลาเล็กเลยครับผม นู่นครับเสียงสวบกบกับกบกับอยู่ในทุ่งนาครับผมยังลงไม่หมดครับยังลงไม่หมด นะครับพี่น้องเข้าบ้านแล้วครับเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเทให้ดู เทให้ดูว่ามัน ขนาดไหน โอ้ย ครับ
โอ้ขี้ตม
สนั่นเลยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว อากลากเลยครับพี่น้องปลาเล็กครับปลาใหญ่ไม่ค่อยมี ก็พอได้อยู่ได้กินครับผมนี่ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกเล็กกับปลาช่อนเล็กครับผม
พอได้อยู่ได้กิน
สนั่นครับ โอเคครับผม มาครับพี่น้อง ยามผ้าครับช่วง สี่โมงแรงครับผมสี่โมงแรง หลังจากเมื่อเช้าก็โอ้ จวดเติบครับเมื่อเช้า นี่ครับปลากำลังจะลงครับนี่ ต่อหน้าผมเลย คิวของปลาเล็กครับผมคิวของปลาเล็ก น้ำก็ไหลลิดลิดลิดนี่ครับลงมานี่ ระบายใกล้เสร็จหมดแล้วครับผม ระบายน้ำออกเรื่อยๆนี่ครับปลามก็เข้าไปในท่อนี่ครับผม ปลาเข้าไปในท่อ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะหมูหรือจ่าครับ สี่โมงแรงวันนี้ ข้าวก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับหลวมกันสนิทในเลย โอเคผมไปดูกัน โอ้มีอยู่ครับพี่น้องมีอยู่ อืม วันนี้มีคิวปลาหมออย่างเดียวครับผม ปลาหมออย่างเดียวเลย โอ้ อ้อยต้อยเลยมีแต่ปลาหมอ นี่ครับผม หมอมาติดเพียบเลยครับ คิวของปลาหมอแล้ว ปลาดุกกับปลาช่อนมันลงจะหมดแล้วดูทรง ดอกนี้มีแต่ปลาหมอครับ คิวบวยครับผม คิวบวย จะลุ้นปลาดุกปลาช่อนนี้คงยากแล้วดูทรง น่าจะเกลี้ยงแล้วครับผม ต้อยต้อยเลยครับปลาหมอประมาณกิโลนึง โลกว่า มีปลาช่อนผสมบ้างครับผมแต่ไม่เยอะครับปลาช่อน โอ้ หมอล้วนๆครับหมอล้วนๆ โอเคครับผม พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับพี่น้อง แต่ก็สันนิษฐานว่าคงไม่เหลือปลาช่อนกับปลาดุกไม่ค่อยเหลือแล้วครับ คงจะเหลือแต่ปลาหมอ โอเคครับผมสวัสดีครับจวนแน่นอน